สวัสดีครับผมโจจากร้านพระเครื่องโจพระโสธรเมืองแปดริ้ว ร้านอยู่ที่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์บิ๊กซี1จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ วันนี้ทางร้าน มีความยินดีที่จะ นำเสนอ พระบูชาหลวงพ่อพุทธโสธรอีกรุ่นหนึ่งที่มีความนิยมไปอย่างมากนะครับ อันนี้เป็นหนังสือศรัทธาแห่งสยามนะครับ รุ่นที่ทางร้าน จะ ขอแนะนำ ก็คือรุ่นพระบูชาหลวงพ่อพุทธโสธรปีพ.ศ. 2509 ตรงปีนะครับหน้าตัก 3 นิ้วเนื้อทองเหลืองนะครับ อันนี้คือตัวอย่างในหนังสือนะครับ มีก้นดินไทยนะครับ ส่วนองค์จริงเรามาลองดูกันนะครับ อันนี้คือองค์จริงครับหลวงพ่อโสธร พระบูชาหลวงพ่อโสธร ที่มีความนิยมมาก รุ่นหนึ่งปีหนึ่งเลยนะครับ คือพระบูชารุ่นนี้พระบูชาหลวงพ่อโสธรรุ่นนี้ออกวัดโสธรในปีพ.ศ. 2509 ตรงปีนะครับ อันนี้องค์นี้มีหน้าตัก3 นิ้วนะครับ ด้านหน้าองค์พระก็เหมือนกับพระบูชาองค์ทั่วไปมี ระบุ ข้อความเขียนคำว่าหลวงพ่อโสธรนะครับ ส่วนด้านหลังองค์พระ นะครับ ก็จะมีตราวัดโสธรนะครับ แล้วก็มีระบุปีพ.ศ. ที่เป็นเลขไทยเขียนว่าพ.ศ. 2509เลยทำให้ทราบว่าเป็นพ.ศ. ที่ทางวัดจัดสร้างไว้นะครับ ตอนปี 2509 ตรงปีนะครับ แล้วก็มีลายเซ็นเจ้าวาดในสมัยนั้น คือ พระราชพุทธิรังสีนะครับ มีเลขตอกตัวประจำองค์พระ 3473 พระบูชาองค์นี้ มีก้นดินไทยนะครับก้นดินไทย นะครับ ในปีพ.ศ. 2509สำหรับวัดโสธรเนี่ยก็เป็นปีที่มีความ สำคัญและมีความเป็นปีที่มีความมงคลเป็นอย่างมากนะครับ เนื่องจากทางในหลวงพระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช พร้อมกับ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถและเจ้าฟ้าหญิงอุบลรัตนราชกัญญา พระอิสริยยศในเวลานั้นนะฮะท่านเสด็จมาที่วัดโสธร จังหวัดฉะเชิงเทราเพื่อประกอบพิธีวิสาขบูชา แล้วก็มาปิดทององค์หลวงพ่อพุทธโสธร เมื่อวันที่ 3 มิถุนายน พ.ศ. 2509 นะครับ ก็จะมีรูปถ่ายที่เห็นเราเห็นบ่อยๆก็เป็นรูปที่ในหลวงท่านปิดทององค์พระนะครับ แล้วก็เพราะนั้นพระหรือพระเครื่องที่ออกในปีนั้นก็จะมีความนิยมอย่างสูงมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระ เหรียญปี 2509 วัตถุมงคลต่างๆที่ออกในปีนั้นนะครับเป็นค่อนข้างมีความนิยมรวมทั้งพระบูชาด้วยมีความนิยมอย่างมากนะครับแล้วก็เลข9ก็เป็นเลขที่มีความเป็นมงคลนะครับ องค์นี้ก็เป็นที่เคยเรียนให้ทราบนะองค์นี้ก็เป็นพระบูชาหลวงพ่อโสธร หน้าตัก3นิ้ว ออกในปี 2509 นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นพระที่ปีพศลึกๆ สังเกตหน้าพระพักก็จะเป็นพระพักหน้าจีนนะครับแล้วก็พระพักแบบนี้เนี่ยก็จะออกในตั้งแต่ปีพศ 2503 จนถึงประมาณ 2520 โดยประมาณนะครับ แล้วก็อักษรเขียนหลวงพ่อโสธร สระโอก็จะเป็น ลักษณะเป็นตัวทีนะครับ ตรงคำว่าโสธรนะครับจะเป็นคล้ายๆตัวทีนะครับพระปีลึกจะเป็นแบบนั้นตั้งแต่ 03 จนถึงประมาณปี 2520 เนี่ยฮะตัวส่วนใหญ่จะสระโอจะเป็นตัวทีหมดนะครับ แล้วก็ด้านหลัง ก็ที่เรียนไว้ด้านหลังก็ปิตราวัดนะครับแล้วก็มีปีพศ ที่ทางวัดได้จัดสร้างพระบูชาไว้คือเลขไทย 2509 แล้วก็มีลายเซ็นของเจ้าวาดสมัยนั้น ก็คือพระราชพุทธิรังสีจริงๆเจ้าวาดเนี่ยบางครั้งเราสังเกตพระบูชาเนี่ยเราสังเกตได้จากลายเซ็นของเจ้าวาดนะครับเพราะว่า พระเจ้าวาดที่องค์หนึ่งที่ท่านดำรงตำแหน่งอยู่ในวัดโสธรเนี่ยระยะยาวนานคือท่าน จิรปุญโญดอเจียมกุลวานิชนะครับท่านเป็นเจ้าวาดวัดโสธรตั้งแต่ปี 2508 จนถึงท่านมรณภาพปี 2540 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่ลายเซ็นของ พระบูชาด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นสะท้อนถึงสมณศักดิ์ของท่านในสมัยนั้นนะครับ ก็ อย่างปี 08 เนี่ยท่านเป็น พระพุทธิรังสีนะครับตอนปี 2508 พระบูชาก็มีนะครับปี 2508 ที่ร้านผมก็มีแล้วก็พอปี 2509 เนี่ยท่านเลื่อนสมณศักดิ์จาก พระพุทธิรังสีเป็นพระราชพุทธิรังสีเพราะฉะนั้นตอนปีพศ 2509 เนี่ย ลายเซ็นสมณศักดิ์ท่านสังจะเปลี่ยนเป็น พระราชพุทธิรังสีนะครับ เป็นพระที่ค่อนข้างหายากแล้วก็สวยงามมากองค์นี้เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ แล้วก็ผิวเดิมนะครับเป็นพระที่ค่อนข้างสวยงามมากแล้วก็เป็นพระที่มีความนิยมนะครับ มีก้อนดินไทยนะครับ ก็ในเบื้องต้นทางร้านพระเครื่องโจพระโสธรเมืองแปดริ้วก็ขอนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับถ้ามีโอกาส อยากมาชมองค์จริงก็เชิญที่ร้านได้นะครับที่เมเจอร์ซีเพคบิ๊กซี 1จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ